สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแต่ตอนนี้นะคะกำลังเล่นจักรยานอยู่ ดูดิ ตันมันจะนั่นเลยนะ โอ้ย
เก้าหน่วย
บอส Channel สวัสดีค่ะพวกเรา โบตัน Channel ตันค่ะตอนนี้นะคะเรา จะมาเล่นจักรยาน ว้าย ทุกคนเกือบจักรยานล้มเลยค่ะแต่ไปล้มไปทันอื่นซะแล้ว
ก็ขอให้
อุ๊ยอะไรอ่ะ ป้าป้าอย่าทำแบบนั้นดิ
โบตันเราไปเยอะแล้ว
ป้าป้าอย่าเหยียบแมวสิ อย่าเหยียบ ทุกคนคะป้าป้าเหยียบแมวอะ ดูดิ เหยียบแมว เดี๋ยวป้าป้าเข้าบ้านไปแล้ว หายไปตอนไหน
เข้าบ้านแล้วนะ
เฮ้ยมาดูพี่ก่อน
มืดแล้วไม่ดูแล้ว
บอตันกำลังออกกำลังกายอยู่เนี่ยมาดูพี่ก่อน
เข้าบ้าน
มาดูพี่ก่อน
ครับ
เฮ้ย ให้มาตังเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปทุกทีเฮ้ยอดเล่นจักรยานเลยค่ะทุกคนบ๊ายบายค่อยเจอกัน